จงอยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวก เพราะพลังบวกส่งถึงกันได้ และพลังบวกนั้นสามารถที่จะถ่ายเทถ่ายทอดแชร์พลังงานกันได้ ในที่นี้ไม่ได้หมายความเพียงแค่เรากำลังพูดคุยอยู่กับคนที่รู้สึกดี คิดดีเป็น แต่หมายรวมถึงคุณกำลังฟังผ่านวิดีโอ หรือคุณกำลังได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่ปรารถนาดี ให้สิ่งดีๆ แก่คุณ หรือแค่ใครบางคนคิดนึกความรู้สึก ส่งมาพร้อมความรู้สึกดีๆ ให้แก่คุณ รวมถึงข้อความที่มาพร้อมกับพลังบวกนั่นเอง เราจะดึงดูดคนที่มีความสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกัน ถ้าเราสัมผัสความรู้สึกดีพลังบวกบ่อยๆ เรากำลังดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาเรา